สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกพลิ้วนะครับ
ผมเดินทางมาถึงอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับ ทะเลเมืองจันทบุรีก็สวยเหมือนกันนะครับ ก็ทางผ่านผมจะไปทำบุญที่วัดปากน้ำแขมหนูนะครับ ชมความงามของโบสถ์สีน้ำเงินนะครับ ของวัดปากน้ำแขมหนู ที่ทำมาจากเซรามิกนะครับ ทำจากเซรามิกเพื่อป้องกันการกัดกร่อนของไอน้ำทะเลนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ป่าชายเลนนะครับ อ่าวคุ้งกระเบนนะครับ ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับ กำลังเย็นดี มีปลาเล็กปลาน้อยนะครับ อยู่ เนี่ยครับ อยู่ในน้ำนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรครับ เพราะว่าไม่มีความรู้เรื่องอันนี้เลย ธรรมชาติ ที่นี่เลย ผมมาแวะกินข้าวที่หาดเจ้าหลาวนะครับ ซึ่งน้ำทะเลขึ้นนะครับ ตอนเย็นก็เห็นประมาณนี้แหละครับ เนื่องจากเมื่อคืนมีฝนตกนะครับ ตอนเช้ามานะครับ ได้เจอทะเลหมอกของเมืองจันทร์นะครับ สวยมากนะครับ
บรรยากาศตอนเช้านะครับ ของน้ำตกพลิ้วนะครับ ยังไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าเขาเปิดแปดโมงครึ่งนะครับ แต่ผมพักอยู่ที่นี่นะครับ ก็เลยได้ได้มาดูก่อน มีพี่ปาพี่ปามารอเต็มเลยครับ
ตอนเช้าๆเนี่ยปลาพลวง มาออกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ แถมไม่กลัวคนเลยนะครับ ใครที่พักอยู่ในอุทยานนะครับ ก็ เป็นสิทธิพิเศษนะครับ แล้วก็มาเล่นน้ำตกแต่เช้าได้เลยนะครับ แถมไม่มีคนด้วยนะครับ บรรยากาศตอนเช้ากับน้ำตกเนี่ยโหเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับ ฟินมากครับ
เรากำลังจะไปเดินศึกษาธรรมชาตินะครับ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะครับ ของอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาได้ประมาณครึ่งทางแล้วนะครับ ดูเถาวัลย์อันนี้เลยครับ
น้ำตกพลิ้วสามารถลงเล่นน้ำได้นะครับ มีแอ่งน้ำหลายจุดที่ให้เราเลือกเล่นได้ตามสบายเลยนะครับ ชอบตรงไหนก็ลงตรงนั้นเลย ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับผม ฝากด้วยนะครับ